สวัสดีครับ มาพบพ้อกับช่องเขยภูไทวาริชครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวครับ วันนี้มาเบิ่ง 105X ครับ ของทีมงานทรัพย์โสภา หรือว่าทีมงานเสี่ยไม้ครับ ครับ ของ 105 นี่มันก็ข้อดีมันก็คือปากมันโพ้ล้อนะครับเนาะ เก็บขอบง่ายครับตัวนี้ เกี่ยวแนวไหนก็บ่เหยียบเขาครับตัวนี้ เกี่ยวง่ายเกี่ยวสบายครับ 105 นี่ ปากมันสิโพ้ล้อจักหน่อยเนาะ บ่ค่อยเหยียบเขาครับ นะครับ เบิ่งนำกันครับ ผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เกี่ยวสบายครับรุ่นนี้ เบิ่งเขาครับ เขาเตี้ยครับ เขาเตี้ยมันสิเกี่ยวง่ายครับพี่น้อง เขาก็บ่เป็นราคาครับปีนี้ รถเกี่ยวก็เกี่ยวง่ายครับ เขามันบ่งามปานใด หน้าหลายก็ไปยากครับ ดันไปมันสิแค้นครับ โอ้ น้ำลึกครับ ผมมีบุตรผมเลย เกี่ยวง่ายครับรุ่นนี้ ส่วนหลายก็เกี่ยวตะครับ เขามันบ่เป็นราคา รถเดิมๆ ครับ บ่ได้แต่งหยังครับ ดีหรือบ่ดีอยู่ที่คนขับครับรถ คนขับดีคนก็จ้างครับ โอ้ เป็นผ่ากลางครับ เหลือน้อยแล้วเพิ่นเลยผ่ากลางครับ บรรยากาศยามแลงๆ ครับ เขาก็ยังเขียวๆอยู่ครับ ฟ้าวใช้งานครับ แต่ว่าหมากมันก็ตึงหมดแล้วครับ เม็ดมันก็ดี ขายก็ราคาบ่ดีครับ ปุ๋ยแพง ข้าวถืกครับ คนขับสบายครับรุ่นนี้ มีตู้แอร์ครับ น่าจะเป็นลุงเขียวครับ หรือว่าเสี่ยไม้เพิ่นขับเองครับคันนี้ เพราะว่าผมก็ยังบ่เห็นคนขับเนาะ ครับ ครับ ทีมงาน สท.ไม้ครับ หรือว่าเสี่ยไม้ การเกี่ยวก็แล้วแต่สูตรของคนขับครับ มันหลายสูตรเนาะ แต่ว่า 105 นี่มันก็ ป่ามันกว้างเนาะครับเนาะ มันก็ไปได้ไวเติบอยู่นะครับ แต่ละนานี่เบิ่งนะครับ 3 บาทนี่ โอ้ ไฮ่นาใหญ่ๆ มื้อหนึ่งมันก็ได้หลายไร่อยู่ครับ โดยเฉพาะปีนี้ข้าวมัน ข้าวตั้งครับ ส่วนหลายแถวโซนวาริชเฮาก็นิยมใช้ข้าวอีเตียครับ มันสิบ่ค่อยเหี่ยกับข้าวเตี้ยนี่ มันบ่คือข้าว กข ครับ ข้าว กข มันล้มครับ เบิ่งครับ เวลามาอัดฟางก็สบายใจครับรุ่นนี้ ฟางมันก็ตั้งดี ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เริ่มหนาวแล้วครับ สกลเฮาก็ดี ครับ โอ้ย เบิ่งนกเอี้ยงครับ หลายคักครับ หมู่ละเป็นพันไหม อยู่ไสก็บ่เฮา อยู่บ้านเฮาครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ นี่เด้อครับใครสนใจจ้างรถกับทีมงานเซไมครับ หรือว่าทีมงานซับโซภาครับ ผมบ่อยากขับครับรถเกี่ยวขับแล้วมันอยากได้ครับ <laughs> ขับแล้วเลยอยากได้ครับ สอนไร่ไหลมันครับมือหนึ่งไร่ละ500-600นี่โอ้เขาท่าดีครับ หาใส่บ่ได้แล้วครับอาชีพ ครับ ไร่มันแพงเนาะภาคอีสานเฮาครับ นี่ก็อีกอันหนึ่งอาชีพครับที่มันสร้างรายได้ดี อาชีพรถเกี่ยวครับ ไร่หนึ่งก็ตกอยู่ไร่ละ600-700นี่ก็น้ำมัน ถ้าสัมผัสเบิ่งแล้วมันก็พอออกอยู่ครับรถเกี่ยวนี่ ถ้าคนใจถึง ก็น่าเล่นอยู่ครับ รายได้มันดี แต่ปัญหามันก็พอมีอยู่ครับเงินเส้นครับ เงินเส้นน้ำมันแพงนี่โอ้ ถ้าบ่มีรถก็บ่รู้หรอกครับจุดนี้ ถ้าคนที่บ่เคยสัมผัสมันมา ถ้าเส้นแล้วเก็บยากนี่ก็โอ้ยอมใจแล้วครับ ร้านน้ำมันครับมัน ดิสซิงเงินคูโบต้าเขาเจ้าบ่เว้านำเด้อครับ <laughs> นี่ก็ฝากไว้สำหรับคนที่จ้างงานครับ เห็นใจกันครับ น่าจะเป็น มือหนึ่งหรือว่านี่ต้นๆครับลุงเกี่ยวครับ ใกล้สิเบิดได้แล้วครับแปลงนี้ก็ดี นี่ก็ลุงเกียวครับ เพราะเป็นต้นๆของบ้านนาบ่อกันครับ ติดอันดับ มือหนึ่งคือกันครับนี่ก็ดี ผมก็ยังได้ฝึกวิชานำเพิ่นครับ การครับ ได้เบิดครับรถไถรถเกี่ยวนี่ก็ดี คล่องครับ สุดยอดคือกัน